สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแจกรหัสอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟเอช นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดตัวนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครเน็ตนะครับผมสามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดที่สำคัญเลยสามารถสมัครได้ทุกซิมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโปรเน็ตตัวแรกกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็กดดอกจันนะครับผม แปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้นะครับก็คืออยู่ที่สิบห้ากิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ สามสิบวันนะครับตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดที่สำคัญเลยก็คือเล่นได้ทุกแอปนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับผมสามารถเล่นโซเชียลทั่วไปได้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วันเต็มเลยนะครับผมเล่นได้ทั้ง Facebook ไลน์ TikTok อะไรพวกนี้นะครับไถฟีดเล่นได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมใครที่สนใจก็กดตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ห้านะครับทุกคนก็กดดอกจันนะครับผม แปด เจ็ด แปด ดอกจัน ศูนย์ ขอไว้นะครับ เจ็ด ศูนย์ สาม แปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ต สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี สามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนะครับเป็นเน็ตนะครับผมแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูตัวที่หกกันบ้างนะครับสำหรับตัวที่หกกดดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน สอง สอง สาม สาม สี่เหลี่ยมตัวนี้โทรฟรีทุกเครือข่ายเลยนะครับทุกคนโคตรคุ้มนะครับแปดสิบนาทีนานเจ็ดวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์นะครับก็สำหรับใครที่เป็นสายโทรนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับทุกคนก็กดดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน สาม หก สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้สิบกิกสามารถใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับก็ใครได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับรหัสเน็ตพวกนี้อาจจะได้เป็นแค่บางเบอร์บางซิมนะครับอาจจะมีตัวที่ใช้ point และก็ไม่ใช้ point ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปสอนรับอินเทอร์เน็ตในแอปนะครับตรงนี้ได้แน่นอนนะครับ ก็เข้ามาที่แอป True ไอ ดี นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็มากดที่ตรงนี้นะครับ บริการ True นะครับ ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับมาเลือกรับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มีทั้งโทรฟรีนะครับ ผมเล่น Facebook เล่นอะไรมีหมดเลยนะครับ ทุกคนแต่เพราะว่าผมจะเป็นแนะนำอันนี้นะครับสองกิกหนึ่งวันสูงสุด ยี่สิบ กิกต่อเดือนกดรับสิทธิ์ด้านล่าง ไม่จำเป็นต้องใช้ point สัก point เลยนะครับ ตรงนี้แนะนำให้เมื่อเลือกรับกันดูนะครับ หรือว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ โหลดแอปของเขาเราจะได้เน็ตสิบกิกเลยนะครับ ทุกคนเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปของเขานี่นะครับ ทุกคนสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตรหัสเน็ตให้ใหม่เรื่อยๆนะครับ